ใครมันจะบ้า ขับรถข้ามจังหวัดมา เพื่อเปลี่ยนที่นอนเฉยๆวะ ฉันเองจ้า ถึงแล้วค่ะ คาเฟ่ที่แรกของเราในวันนี้ ถึงแล้วนะคะ คาเฟ่ที่แรกของเราในวันนี้ ชื่อ kyotoshi cafe เป็นคาเฟ่และร้านอาหารที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ข้างในเนี่ย ตกแต่งได้น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆ ข้างๆก็จะมีสวนบัวไว้ให้นั่งปิกนิกหรือถ่ายรูปกันด้วยค่ะทานข้าวกันค่ะ วันนี้เป็นหมูทอดทงคัตสึนะคะ วันนี้ที่ยุ้ยมาถือว่าบรรยากาศดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีแดด ก็เลยทำให้ไม่ร้อน เราลองมาเดินสำรวจ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันนะคะถึงที่พักของเราแล้วค่ะ คืนนี้เราจะพักกันที่ สวิสวัลเลย์นะคะ เมื่อเราเข้ามาติดต่อตรงเคาน์เตอร์แล้วนะคะ จะมีพนักงานเนี่ยขับรถกอล์ฟมารับเราและพาเราไปยังห้องพัก ที่นี่เขามีบริการเสริมเยอะนะคะ มีสระว่ายน้ำ ขี่ม้า ให้อาหารแกะ ให้อาหารปลา ยิงธนู พัตต์กอล์ฟ ทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแล้วนะคะ จะรวมอยู่กับค่าห้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีการบริการเป็นรอบๆค่ะ ส่วนอาหารเช้าเนี่ยวันนี้ที่ยุ้ยไปเนี่ย อ่า เขาให้เลือก สาม อย่าง มีข้าวต้มกุ้ย อเมริกันเบรคฟาสต์ แล้วก็ข้าวต้มฮ่องกงค่ะ เราก็เลือกตั้งแต่ตอนเข้าพักเลย อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในห้องพักนะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ด้านซ้ายของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนมินิบาร์เล็กๆ เล็กจริงๆนะ ก็จะมีขนมวางไว้ให้ตรงนี้นะคะ นี่แล้วมันก็จะเออเป็นแบบว่าเป็นขนมนมเนยนิดๆหน่อยๆ อันนี้มีเตา มีตู้เย็นให้นะคะ ก็จะมีนม มีน้ำเปล่าเสิร์ฟไว้ให้ พอเดินเข้ามา พอ พอเดินตรงมาอีกอะนะคะ ก็จะเป็นห้องในลักษณะแบบนี้ ตรงเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอน้องหมี นี่ นางรอต้อนรับอย่างจริงจัง แล้วก็อันนี้เป็นวิวจากห้องนอนค่ะ วิวไกลสุดลูกหูลูกตาเลย มีแต่สีเขียว ฮิวใจได้เยอะมากๆ นี่นะคะเป็นเตียงนอน บรรยากาศห้องน่ารักมากค่ะ ตกแต่งคล้ายๆสไตล์อังกฤษมั้ง ยุ้ยไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นอ่างให้แช่ตัวนะคะ อ่างใหญ่มากตัวเอง ถ้ามาแล้วแบบว่าตีฟองอะไรเงี้ย แบบมันจะดีมากๆอ่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิวเดียวกันกับห้องนอนเมื่อกี้ นี่แล้วก็ถ้ามองไปลิบๆตรงนั้นนะคะ ตรงมือยุ้ยอะค่ะ จะเป็น olivaview นะคะ จะเป็นคาเฟ่ของที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปกัน สำรวจห้องต่อก่อนเนอะแล้วก็ห้องด้านขวามืออันนี้นะคะ เป็นห้องน้ำ ก็จะมี shower มีอ่างล้างหน้า มีตัวชักโครก แล้วก็จะสามารถมองไปที่ห้องแช่เมื่อกี้ได้ด้วย นี่ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ยุ้ยชอบเตียงนอนมุมนี้มากจริงๆอ่ะ ยุ้ยว่ามันน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนคาเฟ่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ olivaview The cafe นะคะ เป็นร้านอาหารและคาเฟ่ที่อยู่ในโรงแรม แต่ถ้าไม่ได้เข้าพักเนี่ยก็สามารถมาทานอาหารกันได้นะคะ ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านมากจริงๆค่ะ วันนี้เราสั่งเป็นไส้กรอกรวมนะคะ มองข้ามหน้าเราไปนะ <laughs> เราอยากให้รู้ว่าอาหารหลักร้อยวิวหลักล้านมันดีจริงๆไฮไลท์ของที่นี่นะคะ คือต้นมะกอกโอลีฟอายุ เจ็ดร้อย ปีค่ะ ตามความเชื่อของชาวกรีกจะถือว่าต้นมะกอกโอลีฟเป็นสัญลักษณ์แทนอิสรภาพและความหวัง กีฬาโอลิมปิกสมัยโบราณจะใช้มงกุฎใบมะกอกโอลีฟประดับบนศีรษะให้นักกีฬาที่ชนะการแข่งขัน นอกจากนี้แล้วสหประชาชาติยังใช้ช่อใบมะกอกโอลีฟเป็นสัญลักษณ์บนธงเพื่อสื่อถึงเสรีภาพและมิตรภาพด้วยค่ะก่อนเข้าห้องพักนะคะ เรามาแวะให้อาหารปลากัน ห้องพักยุ้ยเนี่ยจะอยู่ตรงที่ให้อาหารปลาพอดี จะบอกว่านอกจากปลาสวยๆตัวใหญ่ๆแล้วอะค่ะ ในสระก็จะมีหงส์คู่เป็นหงส์ดำนะคะ น้องน่ารักมาก คือพอเราให้อาหารปลาอยู่อะ แล้วถ้าเราไม่สนใจน้องอะ คือน้องก็จะส่งเสียงเรียก แบบว่าให้เอามาให้นางด้วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นหงส์คู่สีดำที่น่ารักมากจริงๆค่ะ
ไปไหน
อันนี้เป็นบรรยากาศคาเฟ่ตอนกลางคืนนะคะ ยุ้ยแวะมานั่งชิลก่อนเข้านอนค่ะ เช้าแล้วจ้า ยุ้ยแอบคิดเสมอทุกครั้งที่ออกต่างจังหวัด ถ้าตื่นเช้าสำหรับคนเมืองอย่างเรา ได้เจอวิวและบรรยากาศดีๆแบบนี้ทุกเช้า คงจะดีไม่น้อยอันนี้เป็นอาหารตอนเช้านะคะ ก็จะมีอย่างที่บอกมี American breakfast มีข้าวต้มกุ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในคาเฟ่ของ olivaview อะนะคะ เมื่อวานนี้ลืมถ่ายให้ดู ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ทริปนี้มันเกิดขึ้น การอยู่คนเดียวมันเหงานะ แต่มันไม่แย่เลย เวลาอยู่คนเดียวทำให้เราได้รู้จักกับความรู้สึกของตัวเอง รู้จัก รู้เท่าทัน และจัดการกับความรู้สึกของมันได้เป็นอย่างดี คงพูดได้แค่ว่าเราชอบทริปนี้นะ และสัญญากับตัวเองว่าจะต้องมีแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่ๆ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศดีๆเหล่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่